ท่าจ้างแต่งตัวหล่อ ขนมเทื่อละคำ เทื่อละคำ <laughs> ล่อไว้ ล่อไว้ เอ้า อีป้อเอ้ย แต่งตัวหล่อให้แน่ ให้ครบสูทแน่ เสื้อแดงนำแน่ แล้วก็แว่นตาแดงนำแน่ เดี๋ยวให้ทำครั้งหนึ่ง เดี๋ยวแม่ให้รางวัลครั้งหนึ่ง เออ เดี๋ยวก่อนครับ เอาเดี๋ยวสิ ใจเย็นๆ ครับ เอาใจเย็นๆ นะ เดี๋ยวแม่ให้กิน โอเค เดี๋ยวแม่ให้กินนะ
เอาหูออกมาก่อน
เอาหูออกมาก่อนเนาะ โอเค เอาหูยาวๆ ออกมาก่อน แต่ละแว่นตาเฮา แว่นตาเฮาเด้ แว่นตาโก้หรูเฮาอยู่ไสเนาะ โอ้ ว้าว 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 โอ้โห นี่ นี่ เดี๋ยวแม่ให้กิน เดี๋ยวแม่ให้กิน พี่
แม่ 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 อยู่กับแม่
รางวัล โอ้โห เสียบ เนี่ยเอ้ย อ้าว แว่นตาหล่อก็หล่อเว้ย โอ้ ปรบมือให้หน่อยครับพ่อครับ
Christmas, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.